สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น วี ซี ดี ภาพยนตร์เรื่องสาระแนโอเซไก มีโลโก้วิดีโอซีดี สติกเกอร์จะเป็น เอ็ม วี ดี ถูกขาดนะครับ สติกเกอร์จะเป็นเบิร์มเอนเตอร์เทนเมนต์ขาดนะครับ สารปก รหัสแผ่นนะครับ โลโก้หนังวิดีโอซีดี มันจะสลับกันนะครับ มีเรื่องย่อนะครับ มีโลโก้ เอ็ม วี ดี เอ็ม ยี่สิบเก้า รัก หกหกหก วิดีโอซีดี มีเลข มีรหัสแผ่นนะครับ เลขบาร์โค้ด วิดีโอซีดีภาพยนตร์ ความยาว แปดสิบสาม นาที วิธีใช้เพื่อชม ผลิตเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อในช่วงก่อนปิดเทอม วันตรุษจีน หลังวันตรุษจีน วันวาเลนไทน์ บรรจุสองแผ่น มีคำเตือน มีเรทภาพยนตร์ ผู้ผลิตผู้ได้รับอนุญาตใช้ลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยโดยบริษัท เอ็ม บี ดี จำกัด ที่อยู่ของบริษัทเบอร์โทร เว็บไซต์ และอีเมล ราคาตกปก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ใบอนุญาตสาระแนโอเซไก บริษัท เอ็ม ยี่สิบเก้า จำกัด รหัสพย สองสามห้าศูนย์ทับห้าห้า นายทะเบียนกลางอนุญาตตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมึกสีสีน้ำเงินนะครับ แผ่นก็อาจจะเป็นมันเหมือนกับปกหน้า มีโลโก้ เอ็ม ยี่สิบเก้า รัก หกหกหก เอ็ม วี ดี วิดีโอ ซีดี ดิสหนึ่ง เลขใบอนุญาต ขอบ อันนี้เป็นขอบคำเตือนลิขสิทธิ์ภาษาอังกฤษ สภาพแผ่น แผ่นก็ยังใหม่อยู่นะครับ แต่นะครับ ฝากไม่ ไม่ใช่ สภาพแผ่นก็ยังใหม่อยู่นะครับ สามารถฟังได้ประมาณ สามารถดูได้ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แผ่นที่สอง เพิ่มเติมที่อ่านเองนะครับ สภาพแผ่น แผ่นก็ยังใหม่อยู่นะครับ สามารถดูได้ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขออนุญาต เก็บใส่ ขออนุญาตใส่กล่องสัวแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ